สาธุ สาธุ มหาบารมีทวีโชคนะคะ น้อมส่งพลังงานมงคลพลังงานกุศลนะคะ ณ ถ้ำเพชรภูพิมาน ณ ถ้ำเพชรภูพิมาน ขอให้ทุกๆท่านทุกๆพระองค์ ทุกๆมิตินะคะ สามแดนโลกธาตุ มีความสุข มีญาณบารมีสูงยิ่งขึ้นไปเจ้าค่ะ จากลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์เจ้าค่ะ ทุกภพทุกภูมิทุกท่านเจ้าค่ะ จิตเชื่อมจิตมาเลยเจ้าค่ะ อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อทุกท่านนะเจ้าค่ะ พลังงานมงคลพลังงานกุศลนะคะ ลูกหลานเปิดไว้ในรถนะคะ หนึ่งล้านเท่าเจ้าค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงใยไปทุกๆสถานีนะคะ ทั่วแผ่นดินสยามและโลกใบนี้เจ้าค่ะ จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลังพี่น้องเชื่อมนะ หลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนาตรงนี้พี่น้องเชื่อมนะ เชื่อมแล้วขอได้เลยนะคะ ขอได้เลยนะคะ ขอลูกหลานเหล่าวินเจอร์ไทยแลนด์นะคะ โด่งดังขจรกระจายนะคะ ทั่วแผ่นดินสยามและโลกใบนี้เจ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นเบญจธาตุนะจ๊ะพี่น้อง เบญจธาตุ เบญจธาตุ ของพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระพิมาน พระพิมพา พระศิวลี พระบรมสารีริกธาตุ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า อ้าว เชื่อม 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 จะได้มาค้อนก้อนพลังคลังจักรวาลมาด้วยเนาะ เบี้ยครูด้วย แล้วก็สมุนไพรเทพกันด้วย แล้วนี่น้ำมันของเรานะ น้ำมันพลังนะ เชื่อม เชื่อมนะ เชื่อม ฉีดเชื่อมไว้กับหินงอกหินย้อยเนาะ น้อมเชื่อมพลังงานไว้นะ ทุกๆสถานีนะคะ เชื่อมเชื่อมไปกับทุกๆสถานีนะคะ จิตเชื่อมจิต พลังเชื่อมพลังเจ้าค่ะ ลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์นำพลังงานมงคล พลังงานกุศลมาน้อมเชื่อมถวายทุกๆท่านทุกๆพระองค์ ณ สถานที่นี้เจ้าค่ะ อวยพรอวยชัยลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์ สำเร็จสมดังใจปรารถนาด้วยเจ้าค่ะ ชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจายนะคะ มีทรัพย์สมบัติล้านล้านบาทนะคะ แบ่งปันกันไปนะ เพื่อสร้างมหาบารมีเจ้าค่ะ นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อ สำเร็จสมปรารถนานะคะ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา เมตตาคุณนางอรหังเมตตา ขอหลวงพ่อนะ ขอพรหลวงพ่อ ขอให้ลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์ชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจาย ทั่วแผ่นดินสยามและโลกใบนี้ มีมูลค่าทรัพย์สินล้านล้านบาทนะคะ แบ่งปันกันไป สร้างมหาบารมีบุญใหญ่ชาตินี้ร่วมกันเจ้าค่ะ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา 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 จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลังนะพี่น้อง เมื่อกี้ตามไลฟ์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เนาะ เน็ตหมดนะ ได้เน็ตได้แป๊บเดียวนะคะ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา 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 นะ อเวนเจอร์ไทยแลนด์นะคะ โด่งดังขจรกระจายทั่วแผ่นดินสยามนะ และโลกใบนี้นะคะ นะ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีทรัพย์สมบัติล้านล้านบาทนะ ร่วมกันสร้างบุญบารมีใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันค่ะ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา เมตตาคุณนางอรหังเมตตา เมตตาคุณนางอรหังเมตตาเจ้าค่ะ น้อมเชื่อมพลังงานมงคลพลังงานกุศล กับทุกๆสถานีมาที่ถ้ำเพชร ถ้ำเพชรพิมาน พี่น้องเชื่อมเชื่อมเชื่อมนะคะ จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลังเจ้าค่ะ นี่ก็เป็น หินย้อยนะ น้ำย้อย น้ำหยดนะ น้ำหยดลงมานะ ก็เขาเอาขวดมารองไว้เนาะ เอาขวดมารองไว้ เออ แต่ตอนเห็นแบบ มองไปเหมือนตัวเลขโบราณ มองไปเหมือนตัวเลขโบราณ จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลัง จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลังนะคะ จิตเชื่อมจิตพลังเชื่อมพลัง